เคยรับบทพระเอกแค่เรื่องเดียว บ้านที่เชียงใหม่ นีโน่ เมทนี หลังหย่าภรรยาอยู่กินสมถะบนเนื้อที่กว่า 2 ไร่ เรียกได้ว่าอยู่ในวงการบันเทิงมาเป็นระยะเวลานานสำหรับ นีโน่ เมทนี บุรณศิริ โดยนีโน่นั้นเคยรับบทเป็นพระเอกภาพยนตร์เรื่องแรกและเรื่องเดียว คือขอลูกแก้วเป็นพระเอก คู่กับอดีตนางเอกดัง สุนิสาสุขบุญสัง อีกทั้งยังมีผลงานละครอย่างมากมาย ปัจจุบัน นีโน่ เมทนีได้ผันตัวเองไปเป็นผู้จัดละคร ซึ่งผลิตออกมาหลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็น พิงค์ คนเริงเมือง ระบำมาร หรือเรื่องล่าสุดอย่างโซ่เวรี ซึ่งต้องบอกเลยว่า นีโน่ เมทนีนั้นทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจในการทำละครให้ออกมาเต็มที่ที่สุด และเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่เคยเห็นบ้านของนีโน่ ซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ ล้อมรอบไปด้วยธรรมชาติบนพื้นที่กว่า 2 ไร่ มูลค่าของบ้านอยู่ที่ประมาณ 9 หลัก เรียกได้ว่าใหญ่โตมโหฬารเลยทีเดียว บริเวณห้องรับแขกมีของสะสมอายุร่วม 200 ปีอยู่ในห้อง ซึ่งเป็นของสะสมที่เก็บไว้ตั้งแต่เด็ก แต่ละมุมในบ้านทั้งสวยและน่าอยู่มากๆเลยทีเดียว ก่อนหน้านี้รายงานจากจังหวัดเชียงใหม่แจ้งว่า ฝนที่ตกหนักและลมพัดแรงในช่วงกลางดึกของคืนวันที่ 21 พฤษภาคม 61 หลายพื้นที่ทั่วจังหวัดเชียงใหม่ทำให้บ้านเรือนประชาชนได้รับผลกระทบ โดยตามรายงานข่าวระบุว่าบ้านพักในอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ของดาราดังรุ่นใหญ่ นีโน่ เมทนี บุรณศิริ ได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ด้วยเช่นเดียวกัน โดยต้นไม้ใหญ่ที่ปลูกไว้ในบริเวณบ้านได้หักโค่นลงมาใส่หลังคาบ้านจนได้รับความเสียหาย และเจ้าตัวนำเรื่องราวดังกล่าวไปโพสต์ลงในสื่อสังคมออนไลน์ ทั้งนี้จากการตรวจสอบพบว่าบ้านพักหลังดังกล่าวของดาราดังรายนี้ตั้งอยู่ที่บ้านเกาะ ตำบลริมเหนือ อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ โดยบ้านหลังที่ได้รับความเสียหายเป็นเรือนรับรองแขกแบบชั้นเดียว ก่อสร้างด้วยปูนผสมไม้มุงหลังคากระเบื้อง ถูกต้นไม้ใหญ่ที่ปลูกอยู่บริเวณบ้านหักกลางลำต้นหล่นลงมาทับใส่บริเวณหลังคาจนได้รับความเสียหายเกือบทั้งหมด ส่วนเฟอร์นิเจอร์ภายในบ้านพักดังกล่าวได้รับความเสียหายเล็กน้อย ขณะที่บ้านพักของครอบครัวดาราดังปลูกต้นไม้อีกต้นหนึ่งหักโค่นใส่เช่นเดียวกัน แต่ได้รับความเสียหายเพียงเล็กน้อยเท่านั้น นอกจากนี้ในบริเวณบ้านยังมีต้นไม้ที่ถูกลมพัดจนกิ่งหักหล่นลงมาอีกหลายจุด แต่ไม่ได้ก่อความเสียหายแต่อย่างใด รวมทั้งไม่มีผู้ได้รับอันตรายจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ด้วย ด้านนางนันทินีพงษ์ภักดีอายุ 53 ปี ผู้ดูแลบ้านเปิดเผยว่าช่วงคืนวันที่ 21 พฤษภาคม 61 เกิดฝนตกหนักและลมพัดแรง รวมทั้งไฟฟ้าดับด้วยระหว่างนั้น ต้นไม้ใหญ่ที่ปลูกอยู่ใกล้กับบ้านพักหลังดังกล่าว ได้หักโค่นกลางลำต้น หล่นลงมาทับใส่หลังคาบ้านพักที่ปกติ เอาไว้ใช้รับรองแขกจนได้รับความเสียหายอย่างหนัก ส่วนบ้านพักของนีโน่ถูกต้นไม้อีกต้นหนึ่งหักล้มใส่เช่นกัน แต่ได้รับความเสียหายเพียงเล็กน้อยเท่านั้น โดยหลังจากเกิดเหตุการณ์แจ้งให้นีโน่ทราบแล้ว และมีการให้วิศวกรและช่างเข้ามาเคลียร์พื้นที่พร้อมตรวจสอบ เตรียมการซ่อมแซม รวมทั้งจะมีการตัดแต่งกิ่งและโค่นต้นไม้บางต้นบริเวณบ้านด้วย เพื่อความปลอดภัย เพราะที่ตั้งของบ้านอยู่ในจุดที่มักจะได้รับลมแรงอยู่เป็นประจำ ในช่วงที่มีพายุฝน โดยเหตุการณ์ในครั้งนี้นับว่ารุนแรงที่สุด ตั้งแต่ที่ตัวเองมาอยู่ที่บ้านหลังนี้10 กว่าปี